สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ช่องตองพรพรหมครับวันนี้3พฤศจิกายน2564ครับ นายกรัฐมนตรีมาแล้วครับเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วครับ แล้วก็4พฤศจิกายนพรุ่งนี้ ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ แต่มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่ง คือข่าวอสมนี่ ไม่ค่อยจะมีข่าวออกสื่อเลยว่า ไม่ค่อยจะมีข่าวออกสื่อว่า จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อจ่ายต่ออสม.500 อีก3เดือนจะมีหรือไม่มีในการเสนอเข้าที่ประชุมครม.เรื่องนี้เงียบกริบเลยครับไม่มีสื่อไหนออกข่าวเลย นะครับในกรณีที่ไม่มีสื่อไหนออกข่าวเงียบกริบอย่างนี้ก็หมายความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรี หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าว หรือเปล่า หรือว่าข่าวไม่ไปทำข่าว มันก็เงียบครับ สรุปแล้วอสม.ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่า ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นี่จะได้ต่อหรือไม่ ครั้งล่าสุดเขาจ่ายถึงเดือนกันยายนนะครับโดยได้รับไปแล้วเมื่อวันที่18ตุลาคม64ครับ ส่วนตอนนี้สิ้นเดือนตุลาคมไปแล้ว ไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าครม.ยังไม่ได้อนุมัติไว้ก่อนว่าจะจ่ายเดือนตุลาเพราะนั้นเมื่อสิ้นเดือนตุลาคมไปแล้วนี่เดือนตุลาคมยังไม่ได้ แต่ยังน่าลุ้นอยู่ว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ เพื่อที่จะจ่ายต่ออีก3เดือนก็คือตุลา64พฤศจิกายน64ธันวาคม64นั้น จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่อันนี้ ยังต้องลุ้นอยู่ ถ้า ในเดือนพฤศจิกายนสัก พรุ่งนี้ ไม่มีเข้าครม.และก็ สัปดาห์หน้าก็ไม่มีเข้าครม.อีกเอาสัก3ครั้งก็แล้วกันในเดือนพฤศจิกายนนี่ถ้าไม่เสนอเข้าที่ประชุมครม.สัก3ครั้งนี้ติดต่อกัน ครั้งไหนก็ไม่มี ก็น่าจะพอบอกว่าได้แล้วว่าไม่ได้ต่อนะครับ ก็ มันเงียบมากเรื่องจ่ายต่ออสม. 500ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยเงียบมากไม่มีสื่อไหนทำข่าว หรือผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขไม่ออกมาเปิดเผยข่าวจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ก็พรุ่งนี้จะมีหรือไม่มีเราก็ไม่ทราบ แต่ ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขออกมาเผย อยู่เรื่องหนึ่ง ออกมาเปิดเผยทางเว็บไซต์ข่าว นะ เว็บไซต์ข่าวเขาก็ไปทำข่าว ก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการให้ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบสได้ดำเนินการจัดทำรายละเอียดเพื่อเพิ่มค่าบริการอสม.จากเดือนละ 1,000 เป็น 1,500 แล้วอันนั้นมีข่าวอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ และล่าสุด อธิบดีกรมสนับสนุนบริการก็ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวเว็บไซต์เหมือนกันว่า ข่าวเว็บไซต์ S Focus นะครับว่ากำลังดำเนินการตามที่รัฐมนตรีช่วย ได้ให้นโยบายมาถ้าดำเนินการเสร็จก็จะส่งเรื่องไปให้ รัฐมนตรีช่วยเพื่อให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะเสนอเรื่องไปยังรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลเพื่อให้นายอนุทินชาญวีรกูลนำเสนอนายกรัฐมนตรีและมีโอกาสก็นำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปเพื่อที่จะให้อนุมัติและให้อสม.ได้เป็นเดือนละ 1,500 บาทนะครับอันนั้นมีข่าวอยู่เรื่อยๆอยู่ กำลังเข้มข้นตอนนี้ข่าวตัวนั้นว่าจะมีการเพิ่มค่าป่วยการอสม.จาก 1,000 เป็น 1,500 มีข่าวออกสื่อเรื่อยๆนะครับ แต่กรณีข่าวเพิ่มให้เดือนละ500ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นี่ เงียบกริบเลยครับ เงียบมาก เอ้า4 พฤศจิกายน รอลุ้นว่าจะมีไหมในที่ประชุมครม.ถ้ามีก็จะขอแสดงความยินดีกับอสม.ด้วยแต่ถ้าไม่มี ก็ต้องลุ้นต่อไปอีกสัก 2-3 ครั้ง ถ้า 2-3 ครั้งข้างหน้ายังไม่มีก็เป็นที่แน่นอนว่า คงจะไม่ให้ต่อกระมังครับ สวัสดีครับ